สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สาวโคราชพาแซ่บจ้า วันนี้ฉันพาพี่น้องมากินตำจ้าพี่น้อง ตำ กุ้ง กุ้งดองน้ำปลาจ้ะ กะปลาแซลมอนจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ฉันตำน้ำยำแยกแล้วก็มาราดเอาจ้ะไม่ได้ลงโขกพร้อมกันจ้ะพี่น้อง ตำหรือยำก็ได้นะจ๊ะเนาะปลาแซลมอนจ้ะกะ กุ้งดองน้ำปลาจ้ะฉันดองไว้ครึ่งวันจ้ะเนี่ย ตัวใสๆใหญ่ๆเลยจ้ะ ดูน้ำยำฉันพี่น้อง นี่จ้ะ เห็นไหมจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ กินกันเลยจ้ะพี่น้อง อืม อร่อยจ้ะ กุ้งสดตัวกรอบๆจ้ะพี่น้อง วันนี้ได้เม็ดกระถินจ้ะ ได้เม็ดกระถินแก่มาโรย อร่อยเลยจ้ะ อืม ไปเห็นยอดมะระขี้นกพี่น้อง นี่จ้ะ งามๆนะจ้ะ แกสตอฟักใหญ่ๆจ้ะ อืม ฉันไปได้มาจากโคราชจ้ะพี่น้อง ไปโคราชมาวานนี่จ้ะ คิดถึงพ่อกับแม่หลายจ้ะ ก็เลยชวนกันไปเมื่อวานนี่จ้ะ ไปแวะตลาดหน้าบ้านจ้ะ อืม ได้พักมาจ้ะ ปลาแซลมอนพี่น้อง อร่อยมากจ้ะ ขาดไปได้ขนมจีนเหนียวๆนุ่มๆเนาะ แซ่บๆจ้ะ สตอเม็ดใหญ่มากพี่น้อง เขาขายไม่แพงด้วยนะจ๊ะ เมื่อวานนี้ได้สี่ฟักใหญ่ๆแบบเนี้ยจ้ะ หกสิบบาทจ้ะ สงสัยถึงหน้ามันนะจ๊ะเนาะ มันก็เลยไม่แพงจ้ะ สะอ่อนถ้าจ้ะพี่น้อง โอ้ไปได้ยอดมะระขี้นกมา งามๆค่ะเนาะ บ้านนอกเองขายไม่แพงจ้ะกำ ห้าบาทสามบาทจ้ะ โอ้ยอร่อยจ้ะ เอามาคลุกขนมจีนจ้ะ เผ็ดๆคือเก่าจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ แซ่บหลายจ้ะ ยอดงามงามจ้ะพี่น้อง ตรงอ่อนๆกินได้หมดจ้ะ กุ้งก็แซ่บจ้ะพี่น้อง อืม ฉันชอบกินเปลือกมันดาจ้ะ ฝาดฝาดนิดนึงจ้ะ แซ่บหลายจ้ะ อร่อยจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้า ไม่ได้ไปโคราชหาพ่อแม่ตั้งหลายเดือนนะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้ก็เลยไปจ้ะ ออกจากลพบุรี บ่ายสองโมงครึ่งจ้ะ กะว่าทำมาให้ทันเคอร์ฟิวจ้ะพี่น้อง ทำขนมยา เออทำขนมจีนจ้ะ ขนมจีนน้ำยาป่าจ้ะใส่ตีนไก่ไปเปื่อยจ้ะ ตอนแรกกะว่าจะทำกิน ทำคลิปกับพี่น้องจ้ะ ก็เลยกลับโคราชก็เลยหิวไปกินกับโคราชกับพ่อกับแม่จ้ะพี่น้อง ตอนแรกก็จะไปถ่ายอ่ะคลิปกับโคราชจ้ะ แต่ไปถึง ฝนตกจ้ะ ฝนตกหนักจ้ะ ฉันก็เลยรีบกิน ยังไม่ได้ถ่ายอ่ะพี่น้อง กลัวกลับมา ไม่ทันเคอร์ฟิวจ้ะก็เลยรีบกินจ้ะเพราะฝนมันตกเนาะขับรถเร็วไม่ได้จ้ะ ออกจากลพบุรีบ่ายสองก็แวะซื้อของแวะอะไรแบบไปสองสามที่นะจ๊ะพี่น้อง ก็เลยถึงช้าจ้ะ เผ็ดหลายจ้ะ ให้น้องรีซื้อชาเขียวมาให้จ้ะ ฉันตำแต่รากผักชีดาจ้ะพี่น้อง หอมหอมจ้ะ ตำของสดนะจ๊ะเนาะ เลยใส่รากผักชีได้จ้ะ หอมอร่อยมากเลยจ้ะ เปรี้ยวจ้ะ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดจ้ะพี่น้อง หูอื้อจ้ะ เผ็ดหูอื้อเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> ไปแล้วเนาะจ้ะหมดแล้วเหลือแต่พริกจ้ะ เผ็ดหลายจ้ะไปแล้วจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปฉันนะจ๊ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ฉันจ้ะ ถ้าชอบฉันฉันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ฉันนะเลยจ้ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะเจอกับฉันใหม่คลิปหน้าจ้ะขอบคุณจ้าไปแล้วจ้ะ